สวัสดีครับนักเรียนนักศึกษาทุกคนวันนี้อาจารย์จะสรุปเกี่ยวกับวิธีการตัวแอปพลิเคชันนะครับสาธิตการใช้ตัว เว็บแอปพลิเคชันนะครับจากเว็บไซต์ freelogodesign dot org นะครับในการสร้างตราสินค้าหรือว่าตราสัญลักษณ์นะครับหรือว่าโลโก้นะครับภายในเพียงแค่ ห้า นาทีนะครับว่ามีวิธีการทำแบบไหนโอเคเราไปดูกันเลยครับ เริ่มต้นครับให้นักเรียนนักศึกษาเข้าไปในเว็บ เว็บเบราว์เซอร์นะครับที่เราถนัดนะอันไหนก็ได้ครับและพิมพ์คำว่า free logo นะ freelogodesign dot org ครับเมื่อเข้ามาเรียบร้อยแล้วครับให้นักศึกษาดูที่ ด้านบนนะครับด้านบนก็จะเป็นโลโก้นะครับแล้วก็มันจะมีรายละเอียดเกี่ยวกับบริษัทเกี่ยวกับโรงงานเกี่ยวกับสิน ผลิตภัณฑ์ที่เขาสร้างขึ้นมานะครับซึ่งฟรีนะเป็น dot org นะเราสามารถดาวน์โหลดเอามาใช้งานได้ฟรีเลยนะครับมีตัวอย่างโลโก้แล้วก็เกี่ยวกับโรงงานแล้วก็บล็อกที่เกี่ยวข้องเผื่อต้องการสอบถามเพิ่มเติมนะครับแต่ที่สำคัญก็คือดูด้านขวามือนะครับ มันจะมีคำว่า login กับ sign up login ก็คือเพื่อเข้าใช้งานในกรณีที่เราสมัครไว้เรียบร้อยแล้วครับแต่ถ้าหากเรายังไม่สมัครให้คลิกที่ sign up นะครับ sign up มี สอง วิธีการในการสมัครง่ายๆก็คือผ่านทาง Account ของ Facebook ก็ได้หรือไม่ก็เราก็ใช้ Account ของ Google ก็ได้อาจารย์แนะนำของ Google นะครับเพราะว่าถ้าหากเราใช้ของ Facebook เนี่ยมันอาจจะไปปนกับข้อมูลในสื่อสังคมออนไลน์ของเราได้ เมื่อเข้าแล้วครับตัวฟังก์ชันการทำงานง่ายมากครับเราสามารถดาวน์โหลดไฟล์ที่เราสร้างเอาเอามาใช้งานในเครื่องคอมพิวเตอร์หรือว่าโทรศัพท์มือถือของเราได้ง่ายครับอันที่สองเราสามารถเซฟหรือกลับไปแก้ไขได้ทุกที่ทุกเวลาครับสามารถเปลี่ยนหรือว่าดัดแปลงโลโก้ของเราได้ตามความถนัดนะครับเปลี่ยนสีเปลี่ยนอักษรเปลี่ยนสัญลักษณ์ได้ทุกที่ทุกเวลานะครับแล้วก็สามารถแชร์ตัวสัญลักษณ์ที่เราสร้างขึ้นมาเนี่ยหรือโลโก้ที่เราสร้างขึ้นมาเนี่ยเอาไปใช้งานในสื่อสังคมออนไลน์หรือว่าสื่ออื่นๆได้ด้วยครับ เมื่อเราล็อกอินเข้าได้เรียบร้อยแล้วครับนักเรียนก็ดูด้านขวามือล่างครับของโลโก้นะมันจะเขียนคำว่า create a new logo นักเรียนก็คลิกเข้าไปหนึ่งครั้งครับมันจะถามเราว่าบริษัทหรือว่าตราสินค้าตราโลโก้ผลิตภัณฑ์ที่เราจะสร้างเนี่ยมีสัญลักษณ์ชื่อว่าอะไรมีข้อจำกัดหนึ่งข้อครับที่เราควรจะเข้าใจตั้งแต่เริ่มแรกก็คือตัวบริษัทหรือว่าเว็บแอปพลิเคชันนี้เนี่ยสร้างมาไม่ได้รองรับภาษาไทยนะครับรองรับเป็นภาษาอังกฤษเป็นหลักดังนั้นพยายามใช้ตัวอักษรย่อที่เป็นภาษาอังกฤษนะครับสั้นๆนะจะได้ได้ใจความและตัวอักษรจะได้ใหญ่นะครับเมื่อเราพิมพ์ข้อความเรียบร้อยแล้วยกตัวอย่างนะครับอาจารย์ก็คลิกที่คำว่า continue เมื่อเราคลิก continue ปุ๊บตัวโปรแกรมจะใช้เวลาประมาณ สองถึงสาม วินาทีนะในการ generate หรือว่าสร้างโลโก้อัตโนมัติให้ นักศึกษาจะสังเกตได้ครับว่าด้านซ้ายของมือด้านซ้ายของหน้าจอเนี่ยนะครับมันจะมีตัวการแบ่งจันแคตตาล็อกหรือว่ารูปแบบของ สื่อนะครับหรือว่าโลโก้ที่มีการสร้างเอาไว้เป็นกลุ่มๆนะครับเช่นโรงงานนะสัตว์เลี้ยงนะเด็กหรือว่าเกี่ยวกับการศึกษานะครับแต่ถ้าหากเรายังไม่รู้ว่าเราต้องการจัดกลุ่มสัญลักษณ์เราแบบไหนนักเรียนก็คลิกด้านบนสุดเลยก็ได้ครับก็คือเลือกทั้งหมดเลยนะมันก็จะมีตัวอย่างให้เราครับนักเรียนก็ไล่ดูได้เลยครับว่ามีตัวอย่างอะไรบ้างจากซ้ายไปขวาจากบนลงล่างนะมีรูปแบบเยอะมากครับ ทีนี้เมื่อเราเลือกเรียบร้อยแล้วครับ มันจะมีเมื่อเราเอาเมาส์ไปวางด้านตรงกลางเนี่ยมันจะเห็นคำว่า choose ก็คือเราเลือกว่าเราจะใช้รูปแบบไหนนะในกรณีนี้เราจะเลือกที่ที่ education หรือว่าด้านการศึกษานะครับ เพราะว่าตัวย่อของเราเนี่ยเป็นตัวอย่างด้านการศึกษา นักเรียนเลือกแบบอื่นได้นะครับ เมื่อเลือกแล้วเนี่ยนักเรียนก็ตัดสินใจเลือกว่าเราอยากได้โครงสร้างหรือว่ารูปแบบอัตโนมัติแบบไหน เสร็จแล้วคลิกปุ่มที่คำว่า choose นะครับ ทีนี้เมื่อเราคลิกคำว่า choose เนี่ยมันจะมีตัวเครื่องมือนะครับที่มีการช่วยในการตกแต่งนะครับ อาจารย์ไล่จากอันสีแดงด้านซ้ายมือบนก่อน ก็คือตัวการเพิ่มสัญลักษณ์นะ add text ก็คือเพิ่มข้อความนะครับ add icon ก็คือเพิ่มสัญลักษณ์ add shape ก็คือพวกรูปร่างนะครับ เช่นวงกลมกรอบต่างๆนะครับ add logo ก็คือเปลี่ยนโลโก้ใหม่ไปเลยนะ ทีนี้สีเขียวด้านล่างตรงกลางด้านล่างตรงกลางเนี่ยก็คือพื้นที่ที่มีการจัดออกแบบนะเราสามารถแก้ไขได้นะครับ ด้านล่างก็คือเราสามารถซูม หรือว่าสามารถดูข้อมูลแบบละเอียดหรือว่าแบบกว้างได้นะครับ หรือว่าเราสามารถสร้างโลโก้หลายแบบ แล้วก็คลิกตัวสัญลักษณ์ที่เป็นกล่องสี่เหลี่ยมนะครับ เพิ่มเข้าไปได้ด้วยนะ ด้านขวามือครับเป็นกล่องเครื่องมือที่ใช้ในการแก้ไขรูปแบบรูปร่างสัญลักษณ์ที่เราเลือกจากพื้นที่ตรงกลางนะครับ ในกรณีที่เราต้องการแก้ไขตัวข้อความที่เป็นตัว text หรือว่าเป็นสัญลักษณ์ตัวอักษรนะครับ คลิกเข้าไปครับตัวพื้นที่เราต้องการนะครับ กล่องเครื่องมือด้านขวามือนะครับที่เรียกว่า edit text เนี่ยมันก็จะมีข้อความให้เราเลือกสามารถเปลี่ยนฟอนต์เปลี่ยนสีเปลี่ยนขนาดนะชิดกลางชิดขวานะครับนะเปลี่ยนตัวหนาตัวเอียงได้นะด้วยความรวดเร็วนะครับ แล้วก็เห็นผลทันทีนะ ในกรณีที่เราต้องการเพิ่มข้อความเพิ่มเติม เช่นข้อความที่มีมาให้เนี่ยมันอาจจะน้อยเกินไปอยากจะเพิ่มก็คลิกที่ add add text นะครับ แล้วนักศึกษาก็จะได้ตัวรูปแบบมาให้ new text นะตามหมายเลขสองนักเรียนก็แก้ไขครับลบข้อความเดิมแล้วก็แก้ไขนะย้ำอีกครั้งหนึ่งว่ามันจะรองรับเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ไม่รองรับภาษาไทยนะก็พิมพ์ตัวย่อภาษาอังกฤษลงไปนะครับ เสร็จแล้วนักเรียนก็เลือกฟอนต์เลือกรูปแบบเปลี่ยนสีเปลี่ยนขนาดได้ตามต้องการนะครับ กรณีต้องการเพิ่มไอคอนนักเรียนก็คลิกด้านซ้ายมือครับเลือกคำว่า add icon ในกรณีที่ไอคอนมาเยอะมากเกินไปนะครับนักเรียนสามารถพิมพ์ข้อความเพื่อใช้ในการค้นหาไอคอนที่เราต้องการได้ครับแต่ต้องเป็นภาษาอังกฤษนะ ต่อมาครับ add พวก shape หรือว่ารูปร่างรูปทรงนะครับ สามารถเลือกได้ครับมีหลายรูปแบบเราสามารถเลือกหรือว่าจัดกลุ่มรูปแบบที่มีการจัดประเภทเอาไว้นะครับ เพื่อง่ายในการเลือกก็ได้ ในกรณีที่เราอยากจะตัดสินใจเปลี่ยนใหม่นะครับ ไม่อยากจะได้โลโก้แบบเดิมแล้ว เราก็เลือก add logo นะครับ เพื่อเปลี่ยนแปลงลักษณะของโลโก้ตามรูปแบบอัตโนมัติใหม่ได้ตามที่เราต้องการนะครับ ในกรณีที่เราต้องการดาวน์โหลดนะครับ เราสามารถคลิกที่เมนูด้านบนครับที่เป็นกล่องสีเขียวนะครับ เขียนคำว่าดาวน์โหลด พอคลิกไปปุ๊บเนี่ยมันจะถามว่าเราต้องการดาวน์โหลดแบบไหนแบบฟรีหรือว่าแบบโปร แบบฟรีก็คือเราสามารถใช้งานทั่วไปได้เลยนะครับ เราจะได้โลโก้ที่เป็นภาพพื้นหลังเป็นโปร่งใสนะครับ สามารถใช้งานเอกสารหรือว่าเว็บไซต์เว็บแอปพลิเคชันต่างๆ ได้เลยนะครับ แบบอีกแบบหนึ่งก็คือแบบฟรีแบบโปร อันนี้ต้องเสียเงินนะครับ ก็จะได้รูปโลโก้ที่มีขนาดใหญ่ขึ้นนะครับ แล้วก็สามารถเอาไปใช้งานโบชัวขนาดใหญ่หรือว่าบิลบอร์ดขนาดใหญ่ได้ด้วยนะครับ แต่ถ้าหากเราใช้งานทั่วไปก็แบบขนาดเล็กแบบฟรีเนี่ยก็สามารถเพียงพอในการใช้งานได้แล้วนะครับ เมื่อเราดาวน์โหลดปุ๊บเราก็สามารถเอาไฟล์ที่เราดาวน์โหลดมาเนี่ยเอาไปใช้งานในนิตยสารในเอกสารในเว็บไซต์ใน Facebook นะสามารถเอาไปแทรกได้หมดเลยในนามบัตรก็สามารถใช้ได้ครับทีนี้เรื่องสุดท้ายครับอาจารย์ให้ดูตัวรูปแบบของตัวอย่างว่าในผลงานนะครับที่มีของตัวเว็บแอปพลิเคชันตัวนี้เนี่ยมีผลงานอะไรบ้างนะครับเราสามารถดูรูปแบบเหล่านี้นะครับเป็นไอเดียในการสร้างสรรค์ชิ้นงานนะครับหรือว่าตราสัญลักษณ์ตราโลโก้ตราสินค้าของเราได้นะครับ อาจารย์หวังว่าตัวการนำเสนอครั้งนี้น่าจะอำนวยความสะดวกในการนำไปใช้งานแล้วก็เป็นไอเดียในการสร้างตัวโลโก้แล้วก็ตราสัญลักษณ์ของนักเรียนนักศึกษาได้วันนี้ไว้แค่นี้ครับถ้าหากมีตัวใหม่มาเดี๋ยวอาจารย์จะมาสอนใหม่ในครั้งหน้าสวัสดีครับ